ตามหา วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องตามหากันแล้วนะคะ อยากฟังกันหรือยังเอ่ย แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คอ คำว่าคอ หมายถึง ส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัว ผูก คำว่าผูก หมายถึง เอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้มั่น หรือติดกัน ลาน คำว่าลานหมายถึง บริเวณที่ว่าง สนาม อ้อย คำว่าอ้อยหมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก ขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง เดิน คำว่าเดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า ลำธาร คำว่าลำธาร หมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากเขา กระดึง คำว่ากระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน ทบทวนคำศัพท์แล้ว มาฟังเรื่องตามหากันเลยนะคะ ภูผา หาอ้อย ไปให้ ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผา เดิน หา ลูกช้าง ภูผา ไป ที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำ อยู่ ภูผา ผูก กระดึง ที่ คอ ใบโบก ภูผา ผูก กระพวน ที่ คอ ใบบัว กระดึง ดัง โป๊ก เป๊ก กระพวน ดัง กรุง กริ๋ง เวลา ใบโบก และใบบัว หายไป ภูผา จะ ได้ ตาม หา ใบโบก และใบบัว ได้ทันที สนุกไหมคะน้องๆ ไว้มาสนุกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ